Lương cứ <laughs> sao bên nhau khi nhắn gọn bọc để khamba cho hiệu nhắn Cháu hình ảnh cháu luôn luôn nhắn gọn bọc để khamba luôn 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 Cháu gặp luôn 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 luôn

บอนั้นแม่นบอมักคอยบอกหูบอมักคอยบอกหูบอมักกินทุกย่งคอยเอ่อคอยบอบอแม่นบอวลินคอยค่บแมอ่าบมักบดแม่นะมาลุเจ้าเลยบจะบยงจะหยงบ่ เ่อก่อยแล้แด่ามจะจบเกณฑ์แล้วแล้วก็เดารงถจะไม่หยังเจ้าก่อนเสียงของเจ้าไม่หยังเจ้รู้สึกได้เ้าบ่อยอยากมูอยากเ้าอยากกินบะมักมทึกกับสิบนที่ขาดไปที่ยังได้ บ่แม่บ่ตุ้งอะตุ้งยะไดมันยาตุ้งยาใดที่นี้มันยาไดบ่มาบปลีอืเราคิดว่าดวงไม้ใดเป็นดวงไม้ที่งามที่สุดที่มันเป็นสีสีม่วงคืนงามที่มันเป็นสีสีม่วงคืนงาม

好。<noise> <noise>